งามๆลูก
อ่า ทีนี้เมนูเด็ดของร้านครับ ต้องขอความกรุณา น้องเอ เจ้าหน้าที่ทอทแม่ฮ่องสอนรีวิวหน่อยครับ
ครับผมเอ่อเมนูเด็ดร้านนี้นะครับเป็นไก่อบฟางนะครับผม ถ้าเดินเข้ามาจากหน้าร้านนะครับจะเห็นเขาสุมกองฟางรอเก็บไว้เต็มเลย เพื่อทำเมนูเด็ดตัวเนี้ยครับผมเป็นไก่เมืองนะครับเนื้อจะเหนียวแน่นนะครับ และทีเด็ดของเขาคือตัวนี้ครับผมเอ่อเครื่องในไก่ครับเขาจะทำเป็นซุปให้นะครับผม สามารถซดกินกินพร้อมกับไก่ได้เลยครับผมอันนี้นะครับ
คือรับประทานคู่กัน
ใช่ครับผมคือทั้งตัวน้ำจิ้มเป็น
มีน้ำจิ้มเป็นไงฮะ
เออน้ำจิ้มใส่ข่าครับผม
อ่า
ออกมาสไตล์เหมือนแบบคล้ายๆกึ่งๆซีฟู้ดกึ่งๆหวานๆนะครับใช่ครับผม
ข่านี่ ไม่ค่อยเห็นที่อื่นนะต้องต้องทางเหนือ
ครับผม
อ่าไหนลองชิมหน่อยสิฮะ
ครับผม
เปิดเลย
โอ้โห ครับขออนุญาต
จานนี้เมนูเท่าไหร่ครับ ตัวละประมาณเท่าไหร่กลมๆ
ตัวนี้จำไม่แน่ใจราคาเหมือนกันนะครับ
ไหนลอง
สองร้อยกว่าบาท
สองร้อยกว่าบาทกลมๆ
ครับ
แต่ก็
เพราะว่าส่วนใหญ่จะตามน้ำหนักครับผมประมาณนี้
อ๋อครับ
นะครับนี่นะครับเนื้อเหนียว
อ่า ลองดูฮะ
หนังก็ต้องกรอบนะครับ
นี่
นี่เนื้อข้างในฉ่ำนะครับ นะครับ อือหือกรุบกรุบสุดๆครับ
อ่า มีความสุข
<laughs> ต้องมาชิมไม่ได้ครับผม
มาชิมครับ ร้านชายทุ่ง อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนครับ ห่างจากในเมือง สิบห้า กิโลครับ